อุ้ยเบิ่งพี่น้องบัดนี้อิหยังแบบนี้
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ดอกดอกไม้บ่นี่
พลาแห้ง
ดอกไม้บ่
<laughs>
<laughs> มันคือดอกไม้แท้พี่น้อง
พ่อน้ำมนต์แม่น้ำมนต์บ่ค่อยได้เก็บได้พี่น้องรุ่นนี้
แม่นครับเก็บบัดใดก็ว่าแม่น
บานเพอเวอร์แล้วพี่น้อง
รุ่นอายุหลายครับพ้อยามใดก็ได้ โอ้ยคือดอกไม้อีหลีครับพี่น้องเป็นพวงเลยครับผม
ว้า เป็นจุ่มเป็นพวงเลย
หน้าแหล่ทั้งนั้นเลยครับผม เอ้ามื้อนี้ เริ่มต้นก็หมานเลยครับพี่น้อง
แม่ค่ะ
สาวแหล่จุ่มนี่บาดนี่พี่น้อง คัก
คุกเข้าเลยพี่น้องของแท้บัดนี้
คักคือกัน คุกเข่าคารวะเก็บเลยเด้อครับบัด
<laughs>
<laughs> นั่งแจบแล้วครับผม เอ้ยมือหมานพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับมื้อนี้ อีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ
เอ้ย
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็กระจายกันบ่จุ่มแบบนี้ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันกับเฮาคนตกปลาหาเห็ดพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมมื้อนี้ก็พ้อกันยามมื้อเช้าของวันที่หนึ่งครับตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับผม มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดเด้อครับผมมาเลาะเบิ่งเห็ดกับแม่น้ำมนต์อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ หมายมื้อนี้ก็เป็นป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เดี๋ยวไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับผมว่าสิได้สิหมานบ่ แต่ว่าภาพในคลิปนี้จะเป็นภาพกลางคืนนำเด้อครับผมเพราะว่ามาแต่เช้ามืดครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ เห็ดปวกครับพี่น้องครับ อันนี้ปวกเขาดอเด้อครับผม บ่แม่นปวกน้ำแกงครับพี่น้อง นี่อีกครับพี่น้องครับ อีกสองดอกครับ กำลังงามเลยครับผม เริ่มแล้วครับพี่น้องครับ เห็ดนาแลครับผม
ถ้ามาพอเป่าไม้เลยพี่น้อง
แม่นครับ
เห็นหลายอยู่พี่น้อง
อุ้ยกำลังตูมงามๆเลยครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ
เปิดดีๆเด้อแม่น้ำมนต์เจ้าสิเหยียบเด้อนะ
นี่ โอ้นะ <laughs> ทะลุเกิบอีบอกเห็นอันนี้
บ่ทะลุดอกว่าแม่นเห็ดปวก
บ่ปรารถนาแล้วพี่น้องโอ้ยน้ำเห็ดปวกข่อยเมื่อย
นำเห็ดปวกเนี่ยนำบ่ทันอีหลีครับพี่น้อง
นี่อีกดอกนึงก็ ยังใส่ไฟอยู่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
บ่ทันแจ้งปานใดอยู่ในป่า
อุ้ยเบิ่งพี่น้องบัดนี้อิหยังแบบนี้
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
ดอกดอกไม้บ่นี่
พลาแห้ง
ดอกไม้บ่
<laughs>
<laughs> มันคือดอกไม้แท้พี่น้อง
พ่อน้ำมนต์แม่น้ำมนต์บ่ค่อยได้เก็บได้พี่น้องรุ่นนี้
แม่นครับเก็บบัดใดก็ว่าแม่น
บานเพอเวอร์แล้วพี่น้อง
รุ่นอายุหลายครับ พ้อยามใดก็ได้ โอ้ยคือดอกไม้อีหลีครับพี่น้องเป็นพวงเลยครับผม
ว้าด เป็นจุ่มเป็นพวงเลย
หน้าแหล่ทั้งนั้นเลยครับผม เอ้ามื้อนี้ เริ่มต้นก็หมานเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งเพิ่นว่าพี่น้อง
เอา
สิแม่นคำเขาบ่จักคือ
ลุ้นกันครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใด พาแม่น้ำมนต์มาแต่เช้ามืดครับมื้อนี้
ก็เอิ้นว่าเฮ็ดเวียกแล้วไวเนาะพ่อ
แม่นครับ
ก็เลยได้มาแต่ดึกเลย
มาทางนี้อีกมาทางนี้อีก อาซุ่มดอก โผล่ๆซะก่อนเนาะ
นี่ค่ะ ขึ้นดอกน้อยๆนี่เอาไว้
ดอกน้อยๆจงไว้ครับพี่น้อง พี่ ทางพี่
อืม
มีทั้ง
พลาเด้อพี่น้องเอ้ย
มีทั้งรุ่นกำลังขึ้นมีทั้งรุ่นกำลังบานครับพี่น้อง
แม่นค่ะโอ้นั่น หัวหลุดแหละ
โอ้ย
มีอีกได้พอนี่ทางนี้
มีอีกบ่ข้างขวา
แม่น
โอ้ยบาน เดี๋ยวให้แม่น้ำมนต์คัดใส่เลยครับพี่น้องคันน้อยหลายก็บ่เอาเนาะ
โอ้พี่น้อง แม่นค่ะ เอาแต่ ดอกพอเอา
เป็นจุกุจิกิอยู่ครับพี่น้องเพิ่นขึ้นใหม่ครับ
แม่นค่ะ
ป๊าดสะอ่อนเด้ครับพี่น้อง
ปลาร้ากำลังได้เก็บน้ำเขารุ่นนี้
มาเด้ อครับพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันครับมาเก็บเห็ดนำพ่อน้ำมนต์แม่น้ำมนต์เด้อครับมื้อนี้ พ้อแต่ดอก อ้อๆครับมื้อนี้เริ่มแรกก็ได้
ดอกน้อยบ่เอาพ่อ
บ่เอาครับดอกนะนี่ๆๆสองดอกนี่พอดีพอดีเลยนี่
ได้แล้วบ่ตัวนี้ ได้
เบิ่งซุ่มมื้อนี้ครับพี่น้อง
สิเอาได้บ่นี่โอ้ยกระตาทับด้วยนะพ่อพูนอีกพูน
หึ
พูนค่ะ
เอา เปิดใบตองกับพ่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
น้องคันรุ่นจังสีเอาได้อยู่ครับ นี่ครับพี่น้องแต่จังสีบ่เอาครับน้อยโพด เป็นจังไดดอกไม้ช่อนั่น
ดีนี่
บาด เอาได้อยู่ครับพี่น้อง
ช่อนี่บ่
แม่น บ่น้อยเด้อครับ
แม่นค่ะ
แต่ว่าน้อยหลายก็สิบ่เอาครับพี่น้อง เห็ดนาแลครับพี่น้อง หน้าสิขายาวเด้อครับดอกนี้ บุ้ย นี่ครับ ดอกตูมเพิ่นครับพี่น้อง ขายาวๆตุ้มๆครับ ดอกนี้เกือบแม่น้ำมนต์เหยียบเอาครับพี่น้องดอกบักใหญ่
<laughs> หันหลังมาเห็นพี่น้อง เมื่อพี่เจ้าของเพิ่นกระถาอยู่นี่นี่พี่น้อง
นั่น
<laughs>
เพิ่งเข่าไข่ครับพี่น้อง แต่ว่า คือถือกินคักแต่เนาะขาเพิ่น เห็นดอกเดียวด้วยครับผมแต่ยังบ่เห็นหมู่เพิ่นครับ เห็ดแดงครับพี่น้องแดงหนาครับ พอเห็ดเผิงดำครับพี่น้อง เหลือครึ่งเดียวครับผมแต่ว่าดอกก็ยังใส่ได้อยู่ครับ เห็ดแดงครับพี่น้อง สองดอกครับ ถือว่างามอยู่เด้อครับแต่ว่าเพิ่นเปื้อนนิดหน่อยครับพี่น้อง แม่น้ำมนต์พอ เห็ดสวยๆอีกแล้วครับพี่น้อง
จุ่มมันจุ่มมันพี่น้อง
ดอกตุมๆครับ
ตัวนี้เห็ดหลังแหล่หนาม่วงพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่าดอกยังอ่อนสีม่วงก็เลยบ่ทันออกพี่น้อง นี่อีกดอกนึงพอ
อันนี้เริ่มเป็นสีม่วงแล้วครับพี่น้องครับ
แม่นสีม่วงอ่อนๆ
ดอกบานเพิ่นครับบานนี้
บานแข็งเด้อพี่น้องบานไหม
เห็ดหน้าม่วง
บานไหมบานไหม สีม่วงอ่อนๆแม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นแข็งอยู่ครับ ล้างง่ายอยู่ครับ นี่อีกครับผมโอ้ย หอยก็กินเกือบเบิดเนาะ
แม่นค่ะ
<laughs>
หอยก็กินดีดี เห็ดนี่ก็ได้
เห็ดงามครับพี่น้องครับ
คู่หนึ่งพี่น้อง
เห็ดเอื้อยน้องครับพี่น้องครับ
ใหญ่แล้ว
โอ้ยคนใหม่นี่เจ้าครับ บังพี่น้องข่อยเนาะ ดอกงามครับผม
แม่นค่ะ
เอาเดี๋ยวหาเบิ่งอีกก็แล้วกันครับพี่น้อง แต่ว่าแนมเบิ่งก็ยากจักหน่อยครับเพราะว่าใบตอง หนาแห้งครับผม พอตูมสามตูมอีกแล้วครับพี่น้องเอาตัวนั้นเหลือครึ่งเดียว สองตูมครึ่งครับพี่น้อง
ยืดเก็บแบบนี้แหละพี่น้อง
ดอกงามอยู่ครับ หน้าแหล่หน้าม่วงครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยเห็ดแดงครับพี่น้อง พ่นใบตองแล้วก็มี บ่ทันพ่นก็มีแต่ว่าเพิ่นบานแล้วนะครับพี่น้อง ใบตองยังปิดเพิ่นอยู่ครับ
ใช่ล่ะ เอาได้บ่ล่ะพ่อ
เอาดอกเอาดอกนี้ก็ได้บ่บุ แข็งอยู่บ่
ได้อยู่ตัวนี้ มันหลายดอกอยู่เด้พ่อ
นี่นี่นี่มาเบิ่งดอกนี้ ขึ้นบ่ได้
ได้อยู่ตัวนี้
นี่อีกครับพี่น้อง
เท้าทิ้มเท้าทิ้มนี่
ตัวนี้ได้อยู่บ่
ตัวนี้บ่ได้
น่าสิได้ดอกนี้ละ
ได้แต่ดอกน้อย
อุ้ยเป็นเถาครับพี่น้อง
เท้าทิ้มเบิดเลยพี่น้องโอ้นี่ก็บ่ได้
ตัวนั้นได้อยู่บ่
โอ้บ่ได้ บ่ได้แล้ว
โอ้ยบักหลายดอกนึงเอาบ่ได้ครับพี่น้องเถาเบิดแล้วครับ
โอ้ยเถาเบิดเลย
เอาได้บ่เนาะบัดนี้เลือกเอาเด้อ ได้บ่เนาะ
ได้อยู่ได้ล่ะพ่อมันแข็งอยู่
ฮะ ได้อยู่บ่
เห็ดแดงนะเนาะมันก็ได้แล้วเนาะ น่ะ ดอกบานใหม่
คนอีกครับพี่น้อง หมดงามก็หลายหลายครับ
ดอกบานใหม่เด้อนี่พี่น้อง
ยังแข็งอยู่ด้วยครับพี่น้อง
แม่นค่ะนี่อันนี้
อุ้ยดอกนี้แห้งครับครับ นี่ครับพี่น้องอ๋อมีตูมดอกนึง
ใช่ละ
อยู่ใต้กัน
อืม สวยสวย
พุ่นข้างขวามือเจ้าก็มีเดี๋ยวไปทางนั้นครับ โอ้ยมองสองดอกนี่ครับ
ผู้นี่
งามๆเลยครับพี่น้อง
ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง บานไหม
ขยับมาทางนี้อีกจักน้อยครับพี่น้องโอ้ ได้บ่เนาะบาน
อา
ในหันก็มี ในหันบ่งกือนอนเฝ้าอยู่ก็มี
ได้บ่ละพอได้ละ
บ่ฮู้คือกัน ลุ้นนำกันครับพี่น้องว่าสิได้บ่
โอ้บ่ได้ดอกพอ
บ่น่าสิได้น่าสิได้ดอกเดียวดอกนี้
ได้เบิ่งตัวนี้
ได้บ่
เออตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้บ่ได้เด้อฝุ่นเจ้าของเพิ่นนอนอยู่
อืมนอนคด นอนคดอยู่นี่ครับพี่น้องเจ้าของเพิ่น ไปครับผม ได้ดอกเดียวครับ อุ้ยพี่น้องบันอลังการสาวแหล่ครับ ปาด พี่อีกครับพี่น้อง
บ่แม่นแค่ในนั้นเด้อพ่ออืม
มาทางขวาอีกครับพี่น้อง สาวแหล่เต็มเลยครับผมนี่ บุ้ย คักคักคักครับพี่น้องครับ เอาเอาดอกนั่นก่อนครับพี่น้อง
ลุยพี่น้องลุย
ลุยเลยครับผม สาวแหล่เต็มห่ม
มาทางนี้บัดนี้
ปื้อบานคักพ่อบาน
ที่ได้ ที่ได้คุกเข่าให้แล้วพี่น้อง
คุกเข่าข้านเก็บเลยเด้อครับบัดนี้ <laughs> อุ้ย กำลังบานงามๆเลยครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
อลังการสาวแหล่สำหรับโฮมนี่ครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่หลังเขียวเนาะเห็ดไข่ไข่เห็ดหลังหลังไข่
คล้ายๆเห็ดไข่หลังเขียว
นั่นแหละว้าว ลบหน้าลบหลังอยู่พี่น้องเอ้ยมวนน้ำเห็ดตื่นเต้น เอา เลือกเอาเอาดอกใดก็เอา มันงามๆพอๆกันครับพี่น้อง
อยากได้เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้เอานี่เด้ดอกนี่ล้น
โน่นน่ะ หลุดมาแต่ตอนใด
จัก
ตอนเคลียร์ที่ล่ะ
นี่ก็งาม
อืม เบิ่งที่ละหอย
อันนั้นเห็ด เห็ดเอ่ยน้อง
หอยก็เตรียมโตได้พี่น้องหอยนี่ เตรียมโตสิกินเห็ดคือกัน
ทั้งหอยทั้งกิ้งกือนี่โอ้ยแย่งกันดีคักครับพี่น้องครับ สาวแหล่จุ่มนี่บาดนี่พี่น้อง คัก
คุกเข้าเลยพี่น้องของแท้บัดนี้
คักคือกัน คุกเข่าคารวะเก็บเลยเด้อครับบัด <laughs> นั่งแจบเลยครับผม เฮ้ยมือหมานพอน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับมื้อนี้ เมื่อวานมันเห็ดแดงย่างเนาะ
แม่นค่ะมื้อนี้ไปบ่ฮอดพี่น้อง
มื้อนี้มื้อนี้จักสิได้ไปฮอดบ่ดอกครับเห็ดแดงย่าง
แม่น
ม่วนน้ำสาวแหล่ครับมื้อนี้ เฮ้ย บานไม้ดอกแข็งๆครับผม สวยๆอีกแล้วครับ
ยางปลายางหน้าก็เฮ็ดออกเนาะพ่อ
แม่นครับ
ไผถนัดปลายางหน้าก็ไปได้พี่น้อง
ป่ายางนาบ้านหนองมิกด้วยครับผม
แม่นค่ะ
พ่อน้ำมนต์บ่มีการหวงแก้วหวงหมายครับ
ไปเลยไปเลยออก
ผู้ใดหูทางหูหมายกะเข้ามาเลยครับป่ายางนาพอได้เก็บอยู่ดอกครับเห็ดขาวดิน เห็ดแดงด่าง กำลังเริ่มออกครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ผมกับแม่น้ำมนต์
เปลี่ยนโซนค่ะพี่น้อง
บ่รู้ว่าสิไปฮอดบ่
ว่าสิไปอยู่หักมันสิไปฮอดบ่แค่นั้นล่ะพี่น้อง
แม่นครับ มันเริ่มแดดออกเริ่มสวยแน่แล้วครับผม
มาตัวนี้
เอา
จุ่มนี่
กำลังม่วนน้ำสาวแหล่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยนั่นหัวหลุดแล้วพอ
บ่เป็นหยังเอารถ
คันฟ้าวหลายก็ ชำรุดแต่พี่น้อง
หัวรุดไว้เด้อครับเห็ดอันหลังแหล่นี่ ส่วนน้ำมันพ่นดินอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ว่าแม่นเห็ดเพาะอยู่ใต้ดินบ่
บ่แม่นว่ามันบ่พ้นได้พอ
มันก็หากใหม่บ่
มันพ้นอยู่ หากไม้มันดันไว้
อืม สองดอกนี่ก็ขนาดถือกินไปครึ่งหนึ่งก็ยังงามอยู่ครับพี่น้อง
มันมีอีกได้พี่น้องเปิด
ตัวนั้น
แต่ว่าล่ากิน
ขึ้นล่าบ่เอาครับพี่น้องครับ
เอาแต่ตัวสวยๆนี่แหละ
อีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ
เอ้ย
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็กระจายกันบ่จุ่มแบบนี้ครับพี่น้อง
เกิบบูดเด้อพี่น้องเกิบบูดเด้อ
เสียงกระบูดเปียกน้ำบ่ฮื้อบ่แม่นท้องห้องแล้วบ่ฮื้อ
หาลายหิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำมนต์นี่
คือทอดหม้อ หม้อเฮ็ดไว้ว่าสิเอามาไว้แกงเห็ดบ่ได้เอามาแกงจักเทื่อครับพี่น้องครับ ว่าแม่นเห็ดเพาะเอารสขาวๆนี่เนาะโอ้ยเพิ่น
บ่แม่นเห็ดเพาะเด้พี่น้อง
พ่นดินบ่ทันคักครับพี่น้อง
เห็ดลังแหล่นั่นติล่ะ
พ่นอีกสองดอก
โอ้น่ะ
แน่ จิ้มเอาเห็ดซ้ำ
จิ้มถึกหัวเพิ่น พอเห็นบ่ดอกหนึ่ง
ใกล้ๆกันก็แม่น
อ้าวนึกว่าจะบ่เห็น
ที่แรกบ่เห็นเด้อนะ
<laughs> นี่ดิ นี่ดิ
โอ้ กะหรี่ดีคัก
โอ้ยอันใดเพิ่นสิปลอดภัยขึ้นกะเลเด้อเว้ย
อู้มีแต่ตุ่มๆครับจุ่มนี้
มันมี จุ่มหนึ่งนี่เอาบ่ได้พี่น้อง
จุ่มมื้อนี้ก็เก็บบ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นขึ้นล่าครับผม
ขึ้นล่า
มีอีกครับพี่น้องครับ ป้าดเฮ็ดเอ่ยน้องอีกแล้วบ่
แม่นค่ะ
สาวแหล่เอ่ยน้อง
ดอกงามๆพี่น้อง
นี่อีกครับพี่น้องครับ
อยู่ในทางนี่นี่พี่น้อง
ตัวนี้แห้งอยู่ในเงาไม้นี่ครับพี่น้อง
โธ่
<laughs> เกือบแม่นบ่เห็น ถอยมาอีกครับพี่น้อง พี่น้องกับแม่น้ำมูลถอยมาอีกครับ นี่
โอ้ตัวนี้คือกิน
ตัวนั้นคือถือกินแล้วแต่ขา นี่ครับ แนมยากเด้อครับผม นี่ดอกนี้บานใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่ายังงามอยู่ครับ จุ่มนี้ครับพี่น้องครับ
สี่ดอกคุณได้พี่น้อง <laughs> จุ่ม
ดอกไม้ ว่าเป็นดอกไม้อีกแล้วครับผม
ดอกบานดอกจูมเพิ่นอยู่น้ำกัน เหมือนอยู่เป็นครอบครัวพี่น้อง
จุ่มเดียวงามๆครับผม เลาะเก็บเห็ดวกไปวนมาเกือบฮอดจุดจอดรถแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวสิไปสรุปเห็ดให้เบิ่งอยู่หม่องจอดรถกันแล้วกันครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดหม่องจอดรถแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับว่ามื้อนี้ผมกับแม่น้ำมูลหมานซ้ำใดครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับกระตาแม่น้ำมูลนี่ก็ กระตาใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องรุ่นกลางครับเต็มตา เพียงมิลลินครับพี่น้องส่วนกระตาใหญ่ผมนี่ก็ครึ่งกระตาเด้อครับพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นเห็ดบานแข็งเนาะกระตาใหญ่
ที่จริงก็หล่นกระตานี่แหละ
ของแม่ แม่นครับของ
แบ่งออกพี่
ของแม่น้ำมูลนี่สิเป็นกระตาคัดไส้ครับพี่น้อง งามๆครับผมกระต่ายใหญ่ก็มีแต่ดอกแข็งๆงามๆคือกันครับหมานอยู่ครับมื้อนี้สองกระต่ายก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้ก็มาสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องคนตกปลาหาเห็ดครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ